โอ้นี่เป็นความฝันของผมอย่างหนึ่งเลยนะครับที่ผมจะได้มาสร้างร้านอาหารในแมป เก้าสิบเก้า คืน แน่นอนนะครับว่าวันนี้เราจะมาใช้อาชีพเชฟในการรังสรรค์อาหารและเหล่าเพื่อนพ้องของเราที่จะสร้างร้านอาหารไปด้วยกัน มาดูกันสิว่าร้านอาหารของเราจะมีลูกค้าเยอะแค่ไหน แล้วผมจะแต่งร้านออกมาเป็นยังไง ถ้าอยากดูคลิปแล้วเนี่ยช่วยฝากกันกดไลค์ให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะ ถ้ากดแล้วไปดูกันเลยครับผม วู
เย้
้
เย้
ผมเนี่ยจะรับบทเป็นเชฟนะครับในคลิปนี้ไหนมีใครอยากรับบทเป็นผู้ช่วยเชฟบ้างไหนไหนใครเป็นผู้ช่วยเชฟ
ผมแล้ว ผมผมเป็นผมเป็นเอง
โอเคโอเคไหนใครแบบเป็นลูกค้าบ้างครับไหนใครจะเป็นลูกค้าบ้าง
ใช่
อืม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 
ลูกค้ามีเยอะมากหนึ่งคนแล้วสองคนเนี้ย
เด็กล้างจานเนี่ยเด็กล้างจาน
อ๋อเด็กล้างจาน
อ๋อเด็กล้างจานโอเค <laughs> ถ้างั้นเราก็ไปเริ่มเลยดีกว่านะครับเอาล่ะเริ่มต้นการทำร้านอาหารของเราในวันที่หนึ่งนะครับหยิบขวานในมือออกมาแล้วก็ไปตัดไม้ซะไม่ว่าเราจะทำคอนเทนต์อะไรนะครับอันดับแรกของเราก็คือการตัดไม้นั่นเองดูสิครับทุกคนในปาร์ตี้ของผมเนี่ยขยันขันแข็งกันมากเลยแสดงว่าทุกคนเนี่ยอยากจะมีร้านอาหารเป็นของตัวเองใช่ไหมเนี่ยพอตัดไม้เสร็จแล้วก็เอาไม้มากองกองไว้แบบนี้นะครับอย่าเพิ่งใส่ฟืนเพราะว่าเราจะตัดไม้มาให้หมดก่อนแล้วก็ใส่แคมป์ทีเดียวเลยเอ้าตัดไม้มาตั้งนานผมลืมไปว่าตัวเองเป็นเชฟซึ่งอาชีพเชฟเนี่ยเราจะมีหม้อติดตัวมาตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะครับแล้วก็หนังสือสูตรอาหารด้วยแล้วผมก็ได้ทำการวางหม้อไปนะครับจากนั้นก็นำอาหารที่ทุกคนหามาเนี่ยมาต้มซะเลยเอ๊ะแล้วทำไมสตูถ้วยนั้นมันคว่ำอยู่อย่างนั้นล่ะนะ <laughs> บอกเลยว่า อี พี นี้จะไม่มีใครหิวตายแน่นอนครับซึ่งใครหิวตายเนี่ยแสดงว่าอ่อนนะครับผม
เอาเฮ้ย
โอเคครับ
แล้วถ้าอาหารเป็นพิษตุยล่ะ
เดี๋ยวพูดเอง
ไม่มีหรอกเฮ้ยดูสิทุกคนเผลอแป๊บเดียวผมก็ทำซุปมาหลายถ้วยเลยนี่สินะจุดเริ่มต้นของกิจการร้านของเรา สตูปิว
ศัตรูบินได้
นี่ทุกคนสตูผมเต็มไปหมดเลยจนมีคนอยากกินไหนเห็นไหมล่ะผมก็เลยบอกไปว่าอ๋อช่วงนี้อยู่ในช่วงทดลองกินฟรีครับคุณลูกค้าสามารถหยิบทานได้เลยนะครับผม ในการที่เราจะทำให้ร้านของเราขยายใหญ่ขึ้นเนี่ยก่อนอื่นเราจะต้องทำให้กองไฟของเราเนี่ยเป็นเลเวลหกก่อนเราจะได้ไม่ต้องมาคอยเติมไฟเรื่อยๆนะครับจะได้เอาเวลาไปทำอาหารเนื่องจากว่าตอนนี้มีลูกค้าแวะเวียนมาที่ร้านเราบ่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะสร้างชั้นวางของเพื่อที่จะวางสตูให้ลูกค้ามาหยิบได้ง่ายขึ้นประกาศร้านของเรามีเมนูใหม่แล้วนั่นก็คือเมนูสเต็กหมานั่นเอง <laughs> ใครที่ชอบกินหมานะครับสามารถมาลองเนื้อสเต็กหมาของเราได้นะครับใช้เนื้อสเต็กหมาเกรดพรีเมียมเลยนะครับผมใครจะซื้ออาหารนะครับรบกวนเอาไม้มาจ่ายด้วยนะครับผม โอ้โหโอ้โห
จดของ
ร้านพังหมดแล้วครับลูกค้านะครับอุ้ยโอเคครับเชิญหยิบของที่ชอบไปได้เลยโอ้โหเนื่องจากว่าตอนนี้ผมเป็นเชฟนะครับและถ้าถามว่าผู้ช่วยเชฟหายไปไหนเนี่ยผู้ช่วยเชฟไปตัดไม้นะครับแม้แต่เด็กล้างจานก็ยังต้องไปตัดไม้เลยมีแค่ผมนะครับที่เป็นคนทำอาหารตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องช่วยกันพัฒนาร้านก่อนนะครับก่อนที่เราจะมาทำอาหารช่วยกันเนี่ยก็ต้องหาทรัพยากรมาเข้าแคมป์ก่อนเนาะเดี๋ยวคงทานสเต็กได้นะครับผมวางไว้ตรงนี้แล้วใครเอาผิวหมาป่ามาวางไว้ในชั้นเนี่ยฉันไม่ขายนะผิวหมาเนี่ยในค่ำคืนของวันที่สี่เนี่ยมีลูกค้าเดินเข้ามาในร้านของเราโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตด้วยนะครับลูกค้าครับร้านของเรายังไม่เปิดนะครับกลางคืนร้านเราปิดนะครับผมออกไปจากร้านของเราเดี๋ยวนี้เลย
ให้ตัวอะไรมา
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วดูชื่อหมาใครตั้ง
ตริว <laughs> อ่าดูเหมือนว่าผู้ช่วยเชฟของผมเนี่ยจะโชคดีได้ขวานแดงมาด้วยนะครับ แบบนี้เนี่ยนายก็สามารถตัดต้นไม้ต้นใหญ่พวกนั้นได้แล้วสินะ ในฐานะที่นายเป็นผู้ช่วยเชฟและฉันเป็นเชฟ ฉันขอสั่งให้นายไปตัดต้นไม้ซะ <laughs> อันนี้คือซากของลูกค้าที่มากองกันอยู่ตรงนี้นะครับ เนื่องจากถูกพวกเราลุมตีหัวเพื่อทำลายหลักฐานเราก็จะยัดลูกค้าลงในกองไฟเลยนะครับผม ไว้ร้านเปิดเมื่อไหร่ค่อยมาใหม่นะ ในระหว่างนั้นผมก็ได้แวะไปเก็บเบอร์รี่มาบ้างเผื่อร้านของเราจะได้มีของกินหลากหลายมากขึ้น โอ้แต่ว่าตอนนี้อาหารบนชั้นหมดแล้วนี่นะ มองไปก็มีแค่ปลาแหละที่จะเอามาต้มได้ ผมก็เลยดูเมนูอาหารว่าเราสามารถทำเมนูอะไรจากปลาได้ และแล้วผมก็ได้ค้นพบเมนูใหม่ของทางร้าน ผมก็เลยเอาปลามาต้มกับวัตถุดิบอีกสองอย่างนะครับทาดาแล้วเราก็ได้เซอะไรวะ <laughs> แล้วเราก็ได้สตูซีฟู้ดออกมา ไหนมีลูกค้าคนไหนอยากลองชิมเมนูใหม่ของทางร้านไหมครับ
มาครับมาเด้อพี่น้องข้าวแซ่บ
หลังจากเปิดตัวเมนูใหม่เราก็มาเติมไฟกันต่อ ดูเหมือนว่าสมาชิกในปาร์ตี้ของผมเนี่ยจะค้นพบเค้กมาได้ตั้งสองชิ้นเลยนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเอ้ยเค้กเนี่ยมันเป็นสิ่งที่หายากนะ ก็เลยทำที่เก็บเค้กเลยดีกว่า โอ้ดูนั่นสิครับกองไฟเราเวลหกแล้ว ทีนี้เราก็จะมีเวลาทำร้านอาหารของเรามากขึ้นแล้ว โอ้ไม่ผมเพิ่งกลับจาก dungeon พอกลับแคมป์มาลูกค้าก็เข้าร้านอีกแล้ว ผมบอกว่าร้านยังไม่เปิดกิจการไง ลูกค้าฟังไม่รู้เรื่องหรอ เฮ้ยเราหมามาได้ไงครับเนี่ย อุ๊ยวันที่ สิบสาม เนี่ยเป็นโอกาสที่ดีเลยนะครับที่คนขายเฟอร์นิเจอร์เขามาเดินในป่า ผมก็เลยมาดูว่าเอ้ยเขาขายอะไรบ้างเผื่อมีของน่าเอาไปตกแต่งร้านอาหารของเรา แต่ดูๆแล้วไม่ค่อยมีของน่าสนใจเลยอ่ะผมก็เลยซื้อรั้วอันนี้นะครับซื้อหมดเลยมีเท่าไหร่ซื้อให้หมดพอกลับบ้านมาก็หิวมากเลยนะครับหิวจนตาลายแล้วเนี่ยแต่พอกินสเต็กเข้าไปเนี่ยโอ้โหคือเพิ่มหลอดอาหารมาจนเต็มหลอดเลยโอ้โหสมแล้วที่เป็นเชฟนะครับผมแสดงว่าอาหารที่เราทำเนี่ยอร่อยเลิศรสแมนแตนเอ้ยอร่อยรสเลิศอร่อยเลิศรสอร่อยอะไร ช่างเถอะดูนั่นสิครับผู้ช่วยเชฟของผมเนี่ยตั้งใจตัดไม้สุดๆเลยเพื่อที่จะตกแต่งร้านแล้วก็พัฒนาร้านของเราเราต้องการไม้จำนวนมากเลยนะครับส่วนเด็กล้างจานของผมเนี่ยก็ไปตกปลาโอ้โหทุกคนเนี่ยขยันขันแข็งกันที่สุดเลยจากนั้นก็ได้เวลาที่เราจะไม่ขาดแคลนอาหารอีกต่อไปเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังจะสร้างฟาร์มแล้วผมก็ทำที่เก็บเสบียงเพิ่มอีกอันนึงนะครับเพื่อที่เราจะได้เก็บธัญพืชที่ออกมาจากฟาร์มและแล้วธัญพืชของเราก็ออกดอกออกผลมาแล้วนี่มีฟักทองมาด้วยสองอันฟักทองนี่มันก็เป็นของหายากเหมือนกันเพราะฉะนั้นไปอยู่กับเค้กเลยอุ๊ยเหมือนผมอยากลองอะไรสักอย่างผมได้ลองเอาฟักทองนะครับมาต้มกับวัตถุดิบอีกสองอย่างแล้วมันก็ได้เมนูใหม่อีกแล้วนั่นก็คือซุปฟักทองโอ้โหน่ากินมากแล้วเมื่อกี้ผมต้มซุปฟักทองใส่ปลาด้วยโอ้โหเป็นอะไรที่ได้สารอาหารแล้วก็กินปลาเยอะๆจะได้ฉลาดด้วย <laughs> นี่ครับเก็บพวกพืชของเราแล้วก็นำมาใส่ที่เก็บเสบียงแบบนี้เราจะได้ทำอาหารง่ายมากขึ้นแล้วผมก็ได้สร้างหม้อมาเพิ่มด้วยนะครับเราจะได้สามารถทำสตูได้แบบไม่อั้นเลยเห็นไหมครับตอนนี้เนี่ยสตูของเราเต็มชั้นเลยลูกค้าคนไหนกลัวไม่อิ่มสามารถมาหยิบเพิ่มได้เลยครับผมเนื่องจากว่าตอนนี้เราทำสตูได้แบบไม่จำกัดเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมก็เลยสร้างตู้เก็บอาหารมานะครับผมเอาไว้เก็บสตูที่เราทำไว้เออบางทีผมอาจจะวางเบี้ยววางอะไรเกะกะหน่อยนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ได้แต่งร้านไงเราแค่เอาไว้เก็บสตูเฉยๆให้มันใกล้ๆหม้อเดี๋ยวเราไว้มาจัดแจงร้านของเราอีกทีตอนที่เรามีค้อนแล้วก็ตกแต่งร้านนะครับวันนี้ลูกค้าเข้าร้านอีกแล้วนะครับก็บอกไปแล้วว่ายังไม่เปิดร้านเฮ้ยไม่เข้าใจกันหรือไงเนี่ยขอตกแต่งร้านก่อนแล้วค่อยเข้ามาได้ไหมเล่าแต่ก่อนตกแต่งร้านเราก็ต้องมีค้อนก่อนใช่ไหมผมก็เลยให้ผู้ช่วยของผมไปคราฟค้อนมาให้
ๆได้ค้อนมาแล้ว เอาไปทุบหัวพี่พีท
เฮ้ยค้อนเอาไว้แต่งบ้าน โอ้โห กองไม้พวกนี้น่าเอามาทำรั้วมากๆเลยนะครับ จริงๆมันก็ถึงเวลาที่เราจะต้องทำรั้วที่ร้านของเราแล้วนะ แต่ก่อนที่เราจะทำรั้วกั้นอะไรเนี่ย คือขอเคลียร์ของพวกนี้ก่อนได้ไหมคือมันเต็มร้านหมดเลยอ่ะ มันรกมาก เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยต้องเคลียร์พื้นที่เพื่อที่จะทำห้องละ อันดับแรกผมคิดว่าผมน่าจะทำห้องอาหารก่อนเลย เอาล่ะ เดี๋ยวตอนนี้ผมว่าผมจะทำห้องกั้นระหว่างห้องครัวแล้วก็ห้องทานอาหาร โอ้ยวางรั้วกั้นไปได้แป๊บเดียวก็โดนลูกค้าบุกอีกแล้ว ทุกคนดูสิครับ ผมโดนลูกค้ารุมตีหัวจนผมเกือบขิด ผมก็เลยต้องหนีมาอยู่บนต้นไม้อะเพราะว่าลูกค้าวีนแน่ๆเลยว่าผมไม่เปิดร้านสักที จู่ๆผู้ช่วยของผมกับเด็กล้างจานก็มาตุยกลางป่าซะงั้น ผมก็เลยอาสามาเป็นผู้ช่วยชีวิตพวกเขา แต่ตอนนี้ผมกลับดันเป็นผู้ประสบภัยเองซะงั้นเนี่ย ตอนเนี้ยผมหนีมาก็มีมาเปิดกล่องข้างบนนะครับ แล้วผมเปิดได้เพชร แล้วเพชรมันก็กลิ้งลงไปใช่ปะพอเห็นเพชรมันล่อตาล่อใจผมก็เลยจะโดดลงไปเอา แต่ผมก็โดนหมากัดตุย สรุปก็คือช่วยคนอื่นก็ไม่ได้แถมตุยเอง ตุยเป็นสามคนด้วย พอผมกลับบ้านได้ ผมก็กลับมาทำร้านอาหารของตัวเองต่อดีกว่า ไม่ออกไปไหนแล้ว ตอนนี้เนี่ยผมก็ไม่ทำอะไรเลยนะครับ นอกจากตกแต่งร้านอาหารไปเรื่อยๆ ตอนนี้กำลังทำห้องอาหารอยู่นะครับอ่าไหนวางพุ่มไม้ตกแต่งทางเข้าสักหน่อย อันนี้เป็นทางเข้าระหว่างห้องครัวกับห้องอาหารนะครับ วางรั้วเข้าไปเก๋ๆอุ้ยน่ารัก ก่อนไปแต่งร้านอาหารต่อแล้วก็มาทำอาหารให้เอ่อผู้ช่วยของเราก่อนนะครับ เดี๋ยวผู้ช่วยของเราหิวตุยนะครับผม ในเมื่อพวกเขาช่วยหาของมาให้เราแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำอาหารให้เขากินนะครับเพื่อเป็นการตอบแทน ซึ่งผมอยากจะย้ายที่เก็บเสบียงใช่ไหมผมก็เลยจะเอาเสบียงพวกนี้เนี่ยมาทำอาหารให้หมดเลย จะได้ไม่เกะกะนะครับ โอ้ my god และนี่คือจำนวนอาหารที่ผมแบบนำมาจากเสบียงที่อยู่ในที่เก็บเสบียงนะครับทำได้โคตรเยอะเลยอ่ะคือแบบอิ่มไปทั้งปีเลยอ่ะ ทีนี้ผมก็จะมีเวลาแต่งร้านยาวๆแล้วไม่ต้องเป็นห่วงว่าเอ้ยใครจะหิวตุยไหมขอประดับตกแต่งทางเข้าร้านสักหน่อย จากนั้นก็มาวางรั้วต่อเติมที่ห้องครัว ย้ายที่เก็บเสบียง เปลี่ยนตำแหน่งตู้เก็บอาหาร เก็บซากกองไม้เพื่อไปทำรั้วต่อ จากนั้นผมก็วางรั้วสร้างร้านอาหารต่อเลยครับ ยาวๆโหนอนฉีกขาเลยยิมนาสติกเก่าเนี่ยเอาละครับตอนนี้ผมก็แต่งร้านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวร้านอาหารของเรากันเลยดีกว่า ว่าจะเป็นยังไง โอ้โหแต่เท่าที่ดูเนี่ยคนต่อคิวยาวเวอร์เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาสอบถามคนนี้ก่อนเลยครับว่าอะไรที่ทำให้เขาเลือกที่จะมาต่อคิวยาวๆ เพื่อที่จะกินร้านนี้นะครับผม สวัสดีครับคุณลูกค้าทำไมคุณลูกค้าถึงเลือกกินร้านนี้ครับ
อ๋อจริงๆผมไม่ได้อยากมากินร้านนี้หรอกนะครับแต่เมียผมเห็นร้านนี้ในโซเชียลก็เลยบอกว่าให้ผมมาจองคิวรอไว้นะครับ
อ๋อ อ๋อ ๆ โอเค <chuckles> ครับ มันไม่ได้อยากกินตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนาะ อ๋อ โอ้ โอ้โฮ ว่าคิวยาวมากจริง ๆ เลยนะเนี่ย โอ้โฮ ให้ตายสิ ในฐานะที่ผมเป็นเชฟเนี่ย ผมรู้สึกภูมิใจมาก ๆ เลยครับ นี่นะครับถ้าคุณลูกค้าเข้ามาเนี่ย คุณลูกค้าก็จะเห็นพนักงานต้อนรับ สอง ท่านนะครับ คนแรกเนี่ยเป็นคนตัดไม้ ส่วนคนที่ สอง เนี่ยเป็นเด็กล้างจานของร้านเองครับ ลูกค้าคนไหนที่เดินเข้าร้านมาก็จะเห็นการแสดงเต้นซุมบ้าโชว์นะครับผม จะทำให้ลูกค้ารู้สึก enjoy ในการกินอาหารครับ ผมบอกเลยว่าร้านของเราเนี่ยลูกค้าเต็มแน่นเอี๊ยดร้านทุกวันเลยนะครับ เพราะว่าร้านอาหารของเราเนี่ยอร่อยจริงๆ งั้นเดี๋ยวเราไปสอบถามคุณลูกค้าท่านนี้ดีกว่าว่าเขาอร่อยหรือเปล่าในการกินอาหารของเรา สวัสดีครับคุณผู้หญิง รบกวนรีวิวรสชาติอาหารของร้านนี้หน่อยนะครับ รีวิวได้แบบไม่ต้องอวยเลยนะ ขอแบบความจริงเลยนะครับว่ามันอร่อยมากแค่ไหน
เออคือว่า ดิฉันยังไม่ได้กินเลยค่ะรอไปสามชั่วโมงแล้วยังไม่มาเลยอ่ะ
อ้าวเอาเหรออื้อหือเด็กเสิร์ฟร้านเราทำอะไรอยู่เนี่ยหรือว่าที่ลูกค้าเต็มร้านเพราะอาหารไม่ได้เสิร์ฟสักที
มาแล้วครับลูกค้าสเต็กเนื้อหมาที่ลูกค้าสั่งไว้นะครับเอ้ยไม่ใช่สตูเนื้อหมาที่ลูกค้าสั่งไว้นะครับได้แล้วครับผมเออส่วนตัวดิฉันคิดว่ารสชาติเนี่ยอาจจะ อาจจะปังเวอร์บริเย่เลยค่ะ
ในส่วนของห้องครัวนะครับโอ้โหเรามีอาหารมากมายแล้วเราตกแต่งได้แบบสวยงามมากๆเลยบอกเลยว่าวัตถุดิบของเราสดสะอาดปลอดภัยไม่สกปรกแน่นอน ทำไมถึงวางเนื้อแบบนี้เนี่ยดีนะที่ลูกค้าไม่เห็นนะไม่งั้นดราม่านะการทำอาหารของร้านเราจะเต้นซุมบ้าใส่อาหารเพื่อทำให้รสชาติอาหารดีขึ้นนะครับและนี่จะเป็นหลังร้านของเรานะครับเอาไว้ให้พนักงานของเรานั้นกินเลี้ยงกันอย่างมีความสุขและนี่ก็คือร้านอาหารทั้งหมดที่พวกเราร่วมใจกันสร้างขึ้นมาครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้หน่อยนะและถ้าสนุกเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์ว่าสนุกหน่อยนะครับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายทุกคนนะคลิปหน้าจะมาลง เก้าสิบเก้า วันอีกนะครับรอติดตามกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบนะเรามีละครสั้นมาฝากทุกคนด้วย เฮ้ยทำไมคิวยาวจังเลยอ่ะ
เราลองตรงกันดู
ว้า ช่วยด้วยกวางหิวก็เพราะว่าร้านเนี้ยคิวยาวเกินเกือบโดนกวางกินเลยอ่ะเออพวกนายสองคนน่ะพอจะมีคิวว่างให้พวกฉันสองคนไหม
เอ่อ ขอโทษนะครับ ว่าตอนนี้แบบร้านคิวเต็มแน่นมากเลยครับผม ต้องต่อคิวนะครับตามลำดับ
ฮะนี่รู้ไหมว่าพวกฉันสองคนเป็นใครอ่ะคนเนี้ยเป็นลูกเจ้าของโรงงานปลากระป๋องแห่งใหญ่ส่วนฉันเป็นคุณหนูจากตระกูลดังพวกนายจะไม่ให้ฉันสองคนเข้าไปงั้นเหรอ
แต่ เอ่อ ต้องขออภัยด้วยนะครับ คุณทั้ง สอง ท่านเชิญด้านในก่อนได้เลยนะครับผม
ก็แค่นั้นแหละ
ทางนี้เลยครับ มีที่ว่างอยู่
สเต็กเนื้อวากิวสองร้อยสี่สิบเก้าบาททำไมมันถูกอย่างเงี้ย
เอ่อ นี่ก็ค่อนข้างแพงแล้วครับผมในร้านเรา
มีแต่เมนูราคาถูกๆอันไหนอันไหนคือฟักทอง
เนี่ยเมนูที่สั่งไว้
อุ๊ย
ได้เลย อุ๊ย
หอแกกล้าเสิร์ฟลูกค้าแบบนี้เลยเหรอ
พอดีผม ผมยังเป็นมือใหม่ในการเสิร์ฟนะครับ ผมเพิ่งเป็นเด็กใหม่ เพิ่งมาหัด
คือว่านายเสิร์ฟอย่างนี้คือนายอยากโดนไล่ออกอย่างนั้นเหรอ
อือ
ไปเรียกผู้จัดการมาสิไปเรียกพ่อครัวมาสิ
ได้โปรด พ่อครัวช่วยด้วย พ่อครัวกูไปไหนแล้วเนี่ย พ่อครัว <chuckles>
ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นเหรอครับคุณลูกค้าจริงหรือเปล่า
แล้วซุปเนี่ยมันหกรถเสื้อฉันไปหมดเลยรู้ไหมเสื้อฉันราคาเท่าไหร่
ใช่ ไอการที่แกเสิร์ฟแบบเนี้ยคิดว่ามันจะกินได้เหรอแถมทำเสื้อเพื่อนของฉันเปื้อนอีกแกจะรับผิดชอบยังไงฮะไอหัวน้ำเงิน
ขอโทษนะคะเดี๋ยวทางร้านเดี๋ยวทำเมนูพิเศษให้พวกคุณสองท่านค่ะโดยที่ค่าใช้จ่ายฟรีค่ะ
ฉัน ไม่เอาหรอกฉันอะไม่อยากกินละซุปร้านของนายอะมันจืดมากฉันแค่คิดว่าจะอร่อยอันนี้คืออันนี้คือคิดจะทำอะไรครับ
เชฟเชฟใจ
คุณลูกคุณหนูคะอันนี้ก็ยุคปัจจุบันแล้วนะคะอย่าใช้อำนาจเยอะสิอำนาจปัจจุบันไม่มีหรอก
อ่าได้ <laughs> แต่เย็นๆนะมีอะไรค่อยๆคุยกันครับฉันรู้แล้วว่าจะให้แกรับผิดชอบยังไงหัวน้ำเงินนี่คือสิ่งที่แกจะต้องรับผิดชอบไปยืนตรงนั้น
เดี๋ยว เอ๊ะ ก็ใช่แล้ว <unintelligible> เอ๊ะ ไม่จริงใช่ไหม เดี๋ยวคุณจะให้ผมโดดเหรอ?
นี่คือบทลงโทษที่นายจะต้องรับผิดชอบโดดลงไปสิ
คุณ คุณ คุณจะฆ่าผมเนี่ยนะ คุณโอ้
ฉันบอกว่าให้โดดลงไปไม่อย่างนั้นแล้วก็ฉันจะผลักแก
ไม่ อย่าทำผมเลย
ไม่โดดลงไปเหรอนี่แน่นี่แน่
ผมไม่อยากตาย ไม่ ไม่
ไม่นะ
เป็นไงล่ะ ยายเจ้าของร้านเฮ้ย จะทำอะไรอ่ะอย่านะ เออ
ตายไปซะ